สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของผม วันนี้ผมจะมาสรุปทุกเหตุการณ์ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนนี้ ทั้งผลการแข่งขัน ไฮไลท์สำคัญการคัมแบ็กและความหมายของแต่ละเกมต่อตารางคะแนน ไปเริ่มกันเลยครับ หนึ่ง อตาลันตา สอง เชลซี หนึ่ง หนึ่งในเกมที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเมื่อคืน คืออตาลันตาเปิดบ้านคัมแบ็กเฉือนเชลซี สองต่อหนึ่ง เชลซีเริ่มดีและได้ประตูนำก่อนจากเจาเปโดร แต่อตาลันตาก็ไม่ยอมแพ้ ตีเสมอจากลูกโหม่งของจานลูก้าสกามากา และประตูชัยมาจากชาลส์เดอเคเทลาเว หลังจังหวะทำเกมที่สวยงาม ผลนี้ทำให้อตาลันตามีโอกาสสูงที่จะเข้ารอบลึก ส่วนเชลซีตอนนี้เริ่มกดดันหนัก เพราะเสี่ยงหลุดจากตำแหน่งลุ้นเข้ารอบ สอง ท็อตแนมฮอตสเปอร์ สาม สลาเวียปราก ศูนย์ สเปอร์โชว์ฟอร์มมั่นใจสุดๆกับชัยชนะ สามต่อศูนย์ เหนือสลาเวียปราก ได้ สอง ประตูจากลูกจุดโทษ โมฮัมเหม็ดคูดุส หนึ่ง ลูก และชาบี้ไซมอนส์อีก หนึ่ง ลูก ส่วนประตูที่ สาม เป็นการทำเข้าประตูตัวเองของทีมเยือน ชัยชนะนี้ทำให้สเปอร์กลับมาลุ้นพื้นที่ท็อป แปด อย่างจริงจัง และถือเป็นแรงกระตุ้นสำคัญของทีม สาม อินเตอร์มิลาน ศูนย์ ลิเวอร์พูล หนึ่ง ที่ซานซีโร่ ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะอินเตอร์มิลานแบบดราม่าสุดๆ เกมดูเหมือนจะจบ ศูนย์ต่อศูนย์ จนถึงนาทีที่ แปดสิบแปด ลิเวอร์พูลได้จุดโทษ และโซบอสไลซัดเข้าไปอย่างเยือกเย็น ทำให้ลิเวอร์พูลชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ลูกนี้สำคัญมาก เพราะช่วยต่อความหวังในการเข้ารอบของลิเวอร์พูลแบบสุดๆ สี่ บาเยิร์นมิวนิก สาม สปอร์ติ้งลิสบอน หนึ่ง บาเยิร์นแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเป็นทีมใหญ่ที่ยังคงแข็งแกร่ง แม้สปอร์ติ้งจะยิงนำก่อน แต่บาเยิร์นตอบโต้แบบโหดมาก พวกเขาไล่ยิง สาม ประตูในเวลาแค่ สิบสอง นาที พลิกเกมแบบรวดเร็วสุดๆ ฟอร์มแบบนี้คือสัญญาณว่าบาเยิร์นยังน่ากลัวและพร้อมเดินหน้าเข้ารอบต่อไป ห้า โมนาโก หนึ่ง กาลาตาซาราย ศูนย์ โมนาโกยังคงฟอร์มดีอย่างต่อเนื่อง เอาชนะกาลาตาซาราย หนึ่งต่อศูนย์ ประตูเดียวของเกมมาจากโฟลารินบาโลกันที่ยิงได้แบบเฉียบคม ตอนนี้โมนาโกไร้พ่ายใน ยู ซี แอล ฤดูกาลนี้ ถือว่าสุดยอดมากสำหรับทีม หก บาร์เซโลนา สอง ไอแทร็กแฟรงก์เฟิร์ต สอง บาร์เซโลนาคืนฟอร์มคัมแบ็กสุดมันในคัมนู แฟรงก์เฟิร์ตได้ประตูก่อน ทำให้บาร์ซ่าอยู่ในสถานการณ์กดดัน แต่จูนสกุนเด้กลายเป็นฮีโร่ ยิงด้วยลูกโหม่งสองลูกติดพลิกชนะ สองต่อหนึ่ง ชัยชนะนี้ช่วยเพิ่มพลังใจให้บาร์ซ่าในเส้นทางลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ เจ็ด แอตเลติโกมาดริด สาม พี เอส วี ไอโดเฟน สอง เกมระหว่างแอตเลติโกมาดริดกับ พี เอส วี คือหนึ่งในเกมมันที่สุดของคืนนี้ ยิงกันสนั่นสลับกันบุก ก่อนจะจบที่แอตเลติโกชนะ สามต่อ สอง ทั้งสองทีมมีโอกาสหลายครั้ง แต่แอตเลติโกจบสกอร์ได้คมกว่า ภาพรวมของค่ำคืนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ค่ำคืนนี้เป็นอีกครั้งที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแสดงให้เห็นว่าทำไมมันถึงเป็นรายการที่ตื่นเต้นที่สุดในโลก เราได้เห็นการคัมแบ็กจากอตาลันตา บาร์เซโลนา และบาเยิร์นมิวนิก ได้เห็นดราม่าช่วงท้ายจากลิเวอร์พูล และได้เห็นฟอร์มแข็งแกร่งจากสเปอร์กับโมนาโก ผลการแข่งขันทุกคู่มีผลต่อการลุ้นเข้ารอบ ทำให้เกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม ยิ่งดุเดือดกว่าเดิม ขอบคุณทุกคนที่รับชม ถ้าชอบคลิปสรุปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามกันไว้ และคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่า แมตช์ไหนมันที่สุดสำหรับคุณเมื่อคืนนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า